สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ BS นะครับที่เคยทำการรีวิวไปแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่เคยชมเดี๋ยวลองไปชมที่ลิงก์ด้านบนนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับตัว CT125 นะฮะแล้ววิธีการเปลี่ยนแบตนั้นเราจะใช้เครื่องมือติดรถทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเครื่องมือไงแต่ว่าเครื่องมือติดรถก็เพียงพอนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะมาที่วิธีการเปลี่ยนง่ายๆก่อนเตรียมอุปกรณ์นะฮะเครื่องมือเราเอามาจากในรถนี่แหละเปิดเบาะมาก่อนนะครับ วันนี้เราไปกันไวๆนะฮะ ข้างในเขาจะมีตัวหกเหลี่ยมมาให้ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งกล่องเครื่องมือเนี่ยจะอยู่ด้านท้ายรถนะครับตัวหกเหลี่ยมให้ทำการขันตรงนี้นะฮะขันออกมา มันจะมีถุงเครื่องมือซ่อนอยู่ใน ข้างในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่หกเหลี่ยมตัวนี้เราเก็บไปใช้ต่อได้นะฮะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอันหนึ่งคือไขควงนะฮะเพื่อทำการถอดสายแบตเตอรี่ ซึ่งไขควงนี้เราจะได้ติดปากกันว่าไขควงติดรถหรือไขควงเทพนั่นเองนะฮะเพราะว่าไขควงอันเดียวสามารถไขได้ทั้งคันนะครับแบตเตอรี่ของทาง CT125 เนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าใครไม่อยากใช้เครื่องมือติดรถใช้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ อีกอันนึงนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือกิ๊บตัวดำครับจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะฮะ กิ๊บตัวนี้วิธีแกะนะฮะใช้วิธีการกดลงไปครับเอาอะไรแหลมๆจิ้มลงไป แหลมพอไหมเนี่ย จิ้มไปปุ๊บ แล้วก็ใช้เล็บเนี่ยค่อยๆเขี่ยมันขึ้นมา ประมาณนี้นะฮะออกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการค่อยๆดึงฝาขึ้นมาฮะ ค่อยๆดึงฝาขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะมองเห็นกันไหมเอ่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำการเอาฝาที่ปิดตัวนี้มันจะมีพวกฟิวส์มีอะไรพวกนี้อยู่ แกะออกมาก่อนนะฮะซึ่งวิธีการแกะฝาที่ปิดแบตเตอรี่อยู่เนี่ยเป็นน็อตหกเหลี่ยมอีกแล้วนะฮะโบ๊ทหกเหลี่ยมก็ใช้เครื่องมือตัวเดิมเนี่ยแหละฮะ ตอนขันน็อตลักษณะแบบนี้นะฮะระวังน็อตหลุดเหมือนกันนะฮะถ้าน็อตหลุดออกมาแล้วมันตกลงไปเนี่ยเอาออกยากพอสมควร ค่อยๆเอาออกอย่างระมัดระวังนะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะฮะอยู่ข้างในตรงนี้นะฮะก็ใช้หกเหลี่ยมเดิม ระวังน็อตหล่น แล้วเราก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ติดรถนะฮะจะเป็น 4 แอมป์นะฮะ 4 แอมป์แบบนี้ วิธีการ ถอดสายแบตเตอรี่นะให้เราทำการถอดจากขั้วลบก่อนนะฮะแล้วค่อยถอดตัวขั้วบวกนะฮะขั้วบวกเขาจะมียางหุ้มไว้แล้วก็จะเขียนว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะฮะหลังจากนั้นก็เราใช้ไขควงเทพ ที่เราเอามาเมื่อสักครู่นี้ค่อยๆทำการขันขั้วลบออกมาก่อน แบบนี้นะครับ น็อตแบตเตอรี่นี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กบางทีมันอาจจะหล่นได้ เก็บน็อตออกมาก่อนหลังจากนั้นนะฮะเราค่อยทำการขันขั้วบวกนะครับ เหมือนกันฮะใช้ไขควง ที่เขาติดรถมาเนี่ยทำการขันออกมา เมื่อทำการขันน็อตออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ยกแบตเตอรี่ออกมาทั้งลูกได้เลย เนี่ย ง่ายๆแค่นี้ เมื่อเราแกะแบตเตอรี่มาแล้วนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนลูกใหม่ BS Battery นะครับตัวที่ผมเลือกติดในวันนี้จะเป็นแบตเตอรี่แบตเจลนะฮะก็คือไม่ต้องมากระตุ้นแบตด้วยน้ำกรดและสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับและเป็นแบตแห้งแบบแท้ๆเลยนะฮะไม่มีน้ำข้างในสามารถคว่ำแบตเตอรี่ได้ เราเคยรีวิวกันไปแล้วเราสามารถคว่ำได้นะฮะย้ำอีกทีแล้วกันเผื่อใครไม่เคยดูนะฮะแบตที่เป็นแบตเจลลักษณะแบบนี้มันข้อดีมันคือน้ำหนักเบากว่าแบตน้ำนะฮะแล้วก็สามารถที่จะติดท่าไหนก็ได้ ในการออกแบบของรถของเขานะฮะแต่ว่าเขาออกแบบมาเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ตามนั้นไปนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวบอกอยู่แล้วลบบวกอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำการปลดฝามันออกมาฮะ ฝาครอบขั้วแบตเนี่ย ซึ่งในชุดเนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรอยากใช้น็อตเดิมก็ได้หรือว่าจะใช้น็อตตัวนี้ก็ได้นะฮะแต่ที่เราเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยรถมันยังใหม่อยู่ แล้วก็ผมขอใช้น็อตเดิมแล้วกันถ้าดูในวิดีโอเนี่ยฝั่งลบอยู่ทางซ้ายใช่ไหมบวกอยู่ทางขวาแล้วพอมันเป็นแบตลักษณะที่เป็นแบตเจลเนี่ย เราไม่ต้องมาระวังน้ำเนิ้มอะไรแล้วเราก็ค่อยๆยัดลงไปได้เลย เนี่ย นอนที่เดิม <laughs> ง่ายฮะง่ายเมื่อกี้เราถอดจากลบก่อนใช่ไหมแต่ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องใส่จากขั้วบวกก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากการเอาฝั่งนี้ก่อนใส่เข้าไปก่อนแต่รู้สึกว่ากรอบของทาง CT เนี่ยเขาจะมีกรอบพลาสติกบังขั้วแบตแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอยกมานิดนึงเพื่อใส่น็อตตัวเมียเข้าไปข้างในนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวทำงานยาก ใส่ไปก่อนรอไป อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันก็ได้ หลังจากนั้นก็เอาน็อตนะฮะตัวผู้มา คล้องกับขั้วตัวหางปลานะฮะ แล้วก็ ใส่ลงไปในขั้วแบตนะฮะแล้วก็ทำการขันเลย เอาพอตึงๆนะฮะไม่ต้องแน่นมากแล้วก็ยัดยาลงไปเหมือนเดิมแล้ว ส่วนขั้วลบก็ทำเหมือนกันครับ เอาน็อตตัวผู้มา ยัดลงไปในหางปลา แล้วก็ทำการขันลงไปเอาพอตึงๆไม่ต้องแน่นมากนะฮะ เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาครับ มันมีน็อตที่เป็นหกเหลี่ยมใช่ไหม ทำย้อนกลับที่ตอนเราทำการแกะนะฮะทำย้อนกลับไป เอาพอตึงๆให้ไม่ต้องแน่นมาก อีกตัวหนึ่งนะครับ พอเริ่มตึงๆก็พอครับเมื่อทำการปิดฝาอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อความชัวร์นะฮะลองสตาร์ทดูก่อน เพื่อเราประกอบผิด สตาร์ทได้ในห้องแอร์เนี่ย
ตอนได้เลยตอนได้เลยไม่ได้ แค่แป๊บเดียว
แบตพร้อมใช้ <laughs> ง่ายๆแค่นี้เองครับแล้วพอเป็นแบตเจลเนี่ยเราไม่ต้องไปทำการชาร์จก่อนมาใช้ไม่ต้องทำการเติมน้ำกรดกระตุ้นแบตด้วยแกะกล่องใส่เข้าไปใช้งานได้เลย ที่เหลือก็ ทำการปิดฝามันไอ้ตัวล็อกที่สำคัญของมันนะฮะคือตัวเนี้ยเขี้ยวฝั่งเนี้ยฝั่งท่อไอเสียเนี่ย ต้องทำการยัดลงไปก่อน เนี่ย พอเอาเข้าไปปุ๊บดันเข้าไปข้างในเสียงมันจะดูตกใจนิดนึงนะฮะตอนนี้เจ้าของรถนั่งสะดุ้งไปแล้ว <laughs> หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการขันน็อตหกเหลี่ยมน็อตหกเหลี่ยมขับปุ๊กนะฮะน็อตหกเหลี่ยมคือตรงนี้ หกเหลี่ยมติดรถก็ใช้ได้ เอาพอตึงๆนะฮะไม่ต้องแน่นมาก นะอันนี้ก็เป็นปุ๊กเหมือนเดิมครับ เราจิ้มลงไปใช่ไหมแล้วก็ดันท้ายมันออกมา แล้วก็เสียบไปตรงนี้รูเก่ามัน กดปุ๊บจบสำหรับเรื่องราวในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ CT125 นะฮะกับแบตเตอรี่ BS ก็ตามที่เห็นไปนะครับวิธีการเปลี่ยนไม่ยากฮะง่ายๆสามารถทำตามขั้นตอนที่ผมทำให้ดูได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับลิงก์การสั่งซื้อแบตเตอรี่อยู่ที่เดิมนะฮะที่ description ด้านล่างนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ